ใครอยากขายของออนไลน์หรืออยากขายเสื้อผ้าออนไลน์โดยไม่ต้องลงทุนนะครับผมแนะนำให้คุณดูคลิปนี้นะครับผม ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะขายของออนไลน์หรือขายเสื้อผ้าออนไลน์แล้วเนี่ยแต่ติดตรงที่ว่าไม่มีเงินลงทุนนะครับผมแนะนำให้คุณทำอย่างนี้นะครับผมจะแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ 2-3 ปีก่อนตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้มาเป็นโค้ชแบบนี้นะครับผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งครับเขาอยากที่จะขายเสื้อผ้าเขาก็เลยมาปรึกษาผมว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะลงทุนขายเสื้อผ้าอยากจะไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าแต่ว่าเงินทุนน่ะเขาค่อนข้างมีจำกัดเช่าร้านเนี่ยมันต้องมีค่ามัดจำที่ทางเนี่ยประมาณสัก3 เดือนแล้วก็จะต้องมีค่าตกแต่งร้านนะครับมีค่าจ้างลูกน้องอีก2คนลงทุนกับเสื้อผ้าลงทุนอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับรวมแล้วเนี่ยมันสักประมาณ 350,000 ได้ก็เลยมาปรึกษาผมเหมือนในทำนองว่าอยากจะให้ผมเนี่ยลงทุนให้หรืออยากจะให้ผมเนี่ยเป็นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยบอกเขากลับไปว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปตัดสินใจลงทุนอย่างนั้นนะมึงรู้ได้ยังไงว่ามึงลงทุนไปแล้วเนี่ยจะขายดีแล้วเสื้อผ้าแนวที่อยากทำอ่ะจะขายดีจริงหรือเปล่ามีการศึกษาตลาดมากน้อยแค่ไหนเขาก็เหมือนกับในทำนองว่าเขาไม่ได้ศึกษาตลาดจริงจังเท่าที่ควรเขาไปศึกษาอยู่ด้านเดียวเลยคือเขาไปศึกษาว่าเขาต้องลงทุนเท่าไหร่ค่าเช่าที่เท่าไหร่ค่าจ้างลูกน้องเท่าไหร่ต้องลงทุนกับของเท่าไหร่ซื้อของที่ไหน นี่คือข้อมูลด้านเดียวที่คนส่วนใหญ่เวลาจะเริ่มต้นทำธุรกิจเขาก็จะมองแต่ด้านนั้นแต่อีกด้านหนึ่งว่าเขาจะไปขายใครตั้งราคาขายเท่าไหร่คู่แข่งเขาคือใครอันนี้เขาไม่ได้ศึกษาตลาดมีรองรับไหมแน่ใจนะว่าจะขายได้ไหมแล้วมีต้นทุนคงที่ต่อเดือนอ่ะเดือนนึงเป็นแสนเลยนะแล้วถ้าเกิดขายได้ไม่ถึงแสนจะทำยังไงพอผมถามเขากลับไปอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเราดูพอรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นผมก็เลยถามเขาต่อว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันขายได้เดือนนึงเนี่ยมันไม่เพียงพอค่าใช้จ่ายจะทำยังไงเขาก็บอกเฮ้ยต้องมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนไหมวะถ้าเกิดคนเราจะทำอะไรถ้าไปคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วผมก็บอกว่าถูกใช่เพื่อนผมคนนี้พูดถูกเลยแต่ว่าเวลาเราทำธุรกิจอะเราก็ต้องคิดถึงจุดที่มันเป็นจุดที่มันแย่ที่สุดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณลงทุนไปแล้วแล้วคุณไม่คิดถึงเหตุการณ์ที่มันแย่มันเกิดขึ้นมาคุณจะทำยังไงถ้าเกิดคุณไปกู้ยืมเข้ามาแล้วคุณขาดทุนคุณจะเอาที่ไหนใช้เขาจากที่คุณไม่เคยเป็นหนี้คุณก็จะเข้าสู่วงจรการเป็นหนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าผมผ่านตรงนั้นมาแล้วมันหฤโหดมากมันโหดร้ายมากเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนเนี่ยเสื้อผ้าแนวที่จะขายเนี่ยเป็นแนวไหนยังไงเขาก็บอกผมว่าเป็นแนวนั้นแนวนี้รับจากนั้นจากนี้เพราะว่าด้านฝั่งซื้อเขาไปหาข้อมูลมาแล้วถ้าอย่างนั้นนะมึงทำอย่างนี้นะมึงลองเอาเสื้อที่มึงจะขายเนี่ยนะไปโพสต์ขายเลยเปิดเพจโพสต์ขายเลยอันนี้คือเหตุการณ์เมื่อสักประมาณ 2-3 ปีก่อนนะมันก็เอ้ยกูยังไม่มีร้านเลยนะยังไม่มีของเลยนะผมก็บอกไปว่ามึงไม่ต้องมีเลยมึงไปเปิดเพจโพสต์ขายเลยแล้วก็ยิง ad เลยนะแล้วผมก็สอนวิธียิง ad เบื้องต้นให้เขาว่ามึงยิง ad อย่างนี้นะมึงไม่ต้องมีของมึงยิง ad อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมอธิบายเขาไปรูปภาพหลักคุณจะไปจากไหนผมก็บอกเขาไปเลยมึงเข้าไปนะ เถาเป่า1688นะก๊อปปี้รูปมาเลยแล้วก็เอาไปโพสต์ขายเลยครับอ้าวแล้วกูยังไม่มีของจะทำยังไงอ่ะไม่ต้องสนใจมึงไปโพสต์ขายดูก่อนมึงไปยิง ad ขายดูก่อนไปทำเพจให้สวยๆให้ดูน่าเชื่อถือนะลงของเยอะๆนะยังไม่ต้องมีของก็ได้นะแล้วก็ไปโพสต์ขายเลยเขาก็หายไปประมาณสัก2สัปดาห์แล้วเขาก็กลับมาหาผมบอกว่าเอ้ยเขาสร้างเพจเสร็จแล้วนะลงของเสร็จแล้วมีรูปพร้อมแล้วแต่ว่ายังไม่กล้าโฆษณาไม่กล้ายิง ad กลัวคนทักเข้ามาแล้วไม่รู้จะตอบว่าอะไรผมก็บอกไม่ต้องกลัวเลยเราจะรู้ว่า work ไม่ work ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันโยนหินถามทางได้เขาเรียก test ตลาดได้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเขาก็ไปยิง ad ผมให้เขายิงทดลอง3วันมีคนทักเข้ามา100กว่าข้อความมึงบอกเขาไปก่อนว่าของหมดตอนนี้มึงมาถูกทางแล้วมึงรู้แล้วว่ามีตลาดรองรับแน่ๆขั้นตอนต่อไปง่ายนิดเดียวมึงก็แค่ไปสั่งของจากเว็บที่ประเทศจีนที่มึงไปก๊อปรูปเขามาแล้วเขาก็หายไปอีก2อาทิตย์หลังจากนั้นครับเขาก็กลับมา พร้อมอารามดีใจว่ากูได้ออเดอร์แล้วจากตอนแรกครับที่เขาคิดว่าเขาจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าลงทุน 300,000 กว่าบาทซึ่งผมห้ามเขาตั้งแต่แรกผมติดเบรกเลยนะว่าไม่ได้อย่าทำอย่างนี้คุณขายเนี่ยยิง ad โฆษณาอะไรก็ไม่ได้แล้วถ้าเกิดขายแบบนี้หน้าร้านมีพื้นที่เนี่ยข้อจำกัดมันเยอะระยะเวลาการทำงานเยอะต้องจ้างลูกน้องมานั่งเฝ้าปัญหาอีกหลายอย่างที่คนยังไม่เคยทำธุรกิจอ่ะไม่รู้พอผมเล่าให้เขาฟังเนี่ยผมก็บอกมึงไปขายออนไลน์เลยสิ่งที่มึงทำมา2สัปดาห์ก่อนเนี่ยมันเป็นผลตอบรับแล้วว่าแนวเนี้ยมันทำได้แน่ๆมีตลาดรองรับแน่ๆยิง ad ไปแล้วมีผลตอบรับแล้วแน่ๆหลังจากนั้นอ่ะมึงถึงจะขายพอเขาไปทำตามอย่างที่ผมบอกอย่างที่เล่าครับเขาก็เริ่มมีออเดอร์เขาก็เริ่มสั่งของจากจีนจากที่เคยยิง ad test ตลาดก็กลายเป็นยิงจริงจังยิง ad เพื่อขายของคุณเห็นไหมครับว่าจากคนคนหนึ่งครับอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจโดยคิดแบบโลกเก่าคุณเข้าใจคำว่าโลกเก่าปะคนหนึ่งอยากจะขายเสื้อผ้าหรืออยากจะทำธุรกิจเริ่มคิดกูจะขายอะไรอย่างที่2จะไปหาเช่าที่ที่ไหนอย่างที่3หาของจากไหนมาขายอย่างที่4ต้องจ้างลูกน้องทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยมันมีแต่ค่าใช้จ่ายเห็นไหมคุณเริ่มคิดจะทำอะไรค่าใช้จ่ายมาก่อนเลยแต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างที่ผมบอกมันไม่มีค่าใช้จ่ายครับมีแค่คุณต้องลงแรงไปหาลูกคุณไปเปิดเพจก็เปิดเพจฟรีมีเสียอย่างเดียวคือตอนคุณ test ตลาดอะยิง ad 3วันวันละ30 บาทอย่างเก่ง100หรือถ้าคุณจะเอาให้ชัวร์คุณยิงนานกว่านั้นก็ได้คุณก็จะรู้แน่ๆแล้วว่าแนวที่คุณคิดว่าจะขายนั้นเนี่ยมันขายได้หรือมันขายไม่ได้แต่ในกรณีของเพื่อนผมคนนี้นะปรากฏว่ามีคนทักเข้ามามีคนสนใจราคาน่าดึงดูดหลังจากนั้นพอเขารู้แนวแล้วเฮ้ย test ตลาดแล้วมันได้ผลมีกระแสตอบรับที่ดีเขาก็กดสั่งจากคอมพิวเตอร์ของก็มาถึงหน้าบ้านและหลังจากนั้นก็แค่ยิง ad อันนี้คือย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีนะปัจจุบันมันยิง ad อย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพอนะแล้วเขาก็ชอบมากเลยครับในการที่เขาจะ test ตลาดก่อนแล้วหลังจากนั้นครับเขาก็ไม่เคยต้องติดสต็อกอีกเลยเพราะเขาจะเอาของอะไรมาขายจะเอาเสื้อรุ่นใหม่มาขายหรือจะเอา ของแหวกแนวที่ไม่เคยขายมาขายเนี่ยเขาก็แค่ก๊อปรูปโพสต์แล้วก็ยิง ad แล้วก็รอดูซิว่า work ไหมถ้า work เขาก็แค่บอกว่าหมดแล้วเขาก็ไปสั่งของจริงครับรออีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทักบอกลูกค้าแล้วเขาก็ขายครับแบบนี้จากที่ต้องลงทุน 350,000 400,000 กลายเป็นไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแล้วพอผ่านมา2ปีครับวิธีการแบบโพสต์ขายอย่างเดียวโดยที่ใช้ ad ช่วยนั้นเนี่ยมันเริ่มฝืดต้นทุน ad มันก็เริ่มแพงผมก็เลยบอกเขาว่าไอ้วิธีนี้มันอาจจะ work นะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับแต่ในยุคปัจจุบันน่ะทุกคนหันมาขายออนไลน์หมดโดยเฉพาะนะครับปีที่แล้วครับเราเริ่มมีโควิดกันเนี่ยทุกคนหันมาขายออนไลน์หมดมีแต่คนยิง ad โฆษณาเพื่อหวังจะได้ยอดขายเต็มไปหมดเลยครับก็เลยจะบอกว่าการยิง ad แต่เพียงอย่างเดียวนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอแล้วครับในโลกยุคปัจจุบันมันจำเป็นต้องมีคอนเทนต์อื่นครับเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยขายของได้ด้วยแล้วผมก็แนะวิธีเขาไปสำหรับคนที่อยากจะขายเสื้อผ้าออนไลน์หรืออยากจะทำธุรกิจออนไลน์อะไรก็ได้นะครับคุณสามารถ test ตลาดได้ไม่ต้องลงทุนแล้วคุณสามารถรู้ได้ว่าอะไรที่คุณจะเอามาขายดีคุณก็แค่ไปหา product นั้นไปหารูปมาให้ได้ก่อนครับแล้วก็มาสร้างเพจให้มันดูน่าเชื่อถือให้คนเข้ามาในเพจคุณแล้วรู้สึกว่าเพจนี้มีอะไร แล้วคุณก็ยิง ad โฆษณานี่ก็เป็นขั้นตอนหรือวิธีหนึ่งครับที่ผมพยายามพูดแบบละเอียดเพื่อให้คุณเห็นครับว่าเวลาที่มีคนเข้ามาปรึกษาผมเนี่ย 90% ก็มักจะถามว่าจะขายเสื้อผ้าแนวไหนดีคะโค้ชผมก็ต้องบอกคุณตรงๆนะว่าผมตอบไม่ได้หรอกว่าแนวไหนขายดีแนวไหนขายไม่ดีแต่คุณสามารถ test ด้วยตัวเองได้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นข้อแนะนำในเบื้องต้นเนอะสำหรับคนที่อยากจะขายเสื้อผ้าออนไลน์หรืออยากจะขายของออนไลน์อะไรก็ได้เพราะถ้าเกิดคุณเข้าไปใน1688ในเถาไปในเว็บจีนเนี่ยคุณไปก๊อปมาได้เลยครับคุณอยากขายอะไรคุณก็ไปแค่ก๊อปรูปเอามาขายสิ่งเดียวที่คุณจะมีคือหาความรู้ในการสั่งของจากจีนให้เป็นผมว่าคุณลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วคุณจะเริ่มต้นธุรกิจแบบไม่ต้องเป็นหนี้คนที่ตกเป็นหนี้แล้วจะหลุดออกมาตั้งตัวได้เนี่ยผมว่าไม่ง่ายทีเดียวผมหลุดออกมาได้ผมก็เลยมาเล่าให้คุณฟังได้แบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรลอง test ตลาดดูก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนรีบไปลงทุนบางคนไปสั่งผลิตก็มีของกองเต็มบ้านเลยครับบ่นขายไม่ได้ติดสต็อกบานเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลูกศิษย์ผมถ้าเป็นคนดูคลิปผมแบบนี้นะครับอย่าหาทำแบบนี้นะครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์